ช่วยกระจัดปัดเป่าโผยภัยพยันอันตรายใดๆอย่าอย่ามาก้ำกลายนะครับนะแต่โผยภัยที่มีอยู่ก็ให้มันเลือนลางจางหายไปนะครับมอบให้กับนิยายคำคืนวันนี้เอานิยายในช่องเรื่องสามฤดูครับแต่สามฤดูจะดีไรอย่างไรจะติดตามความฟ้าตำนานสวัสดีครับ นิยายในท้องเรื่องสามฤดูนั้นเป็นเรื่องราวของ ผู้ที่ครองราชครองเมืองนั้นที่ว่าอายุอานามก็มากพอสมควร และเขาบังเอิญไม่มีพระโอรสที่นู่น ก็เลยตั้งอกตั้งใจจะให้พระธิดาของเขาได้ทำหน้าที่ ขึ้นนั่งราชบัลลังก์เป็นกษัตริย์ สักพระองค์หนึ่ง แต่ว่าบังเอิญมีพระธิดาทั้งสองพระองค์ด้วย ได้ตามตามกันมาตอนนั้น แต่พระธิดาองค์หนึ่งองค์ใดจะได้ขึ้นนั่งราชบัลลังก์หรือว่าเป็นขึ้นครองบ้านของเมืองเป็นกษัตริย์นั้น ก็ต้องอยู่ที่โชคชะตา ต้องอยู่ที่ ความคุณงามความดี ที่มีต่อ สายตาของผู้เป็นบิดาและมารดา เพราะฉะนั้นนิยายเรื่องนี้จะดีร้ายอย่างไร นับตั้งแต่วินาทีนี้ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านช่วยกันอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรมไทย ให้อยู่คู่เมืองเพชรบุรีของเราต่อไปไม่ว่าเป็นบรรพชนเยาวชนหรือประชาชน ซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในช่วยกันอนุรักษ์และรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ นับตั้งแต่วินาทีนี้ขอเชิญพบ หนังตะลุงวรศิลป์ได้ณบัดนี้ บางองค์ สองสาม เอ พระจักรี เมื่อครอบครอง ธานี เป็นสีนคร พร้อมด้วยมเหสี มีเมตตา อยู่แต่ใน ภาระ แม่มีไมตรี เอ เริ่มเรื่องเมืองล้างครั้งแต่ก่อนมีบทกลอนเรื่องราวเล่ากันมา มีเมืองใหญ่โตระโหฐานมีเมืองใหญ่โตระโหฐานตั้งแต่งานสูงเยี่ยมแล้วก็เยี่ยมเวหา องค์ประมุขของเมืองเรื่องเดชาองค์ประมุขของเมืองเรื่องเดชามีบุญญาของราชประวัติ ยังมีเอกองค์พระชายายังมีเอกองค์พระชายาแม่เอ๋ยกันดาและแม่มาลาสี พร้อมมัวมาตจะเสนีและพร้อมมัวมาตจะเสนีรัฐมนตรีและที่ปรึกษา มีทหารล้อมรอบก็อยู่พร้อมพลังมีทหารล้อมรอบอยู่พร้อมพลังต่างคอยระวังรับสั่งบัญชา น้ำไหลบนวางต้องพาราน้ำไหลไประหว่างต้องพาราเอาประชาหญิงชายมีไม่มี ไม่มีราชการบ่นทำลายไม่มีราชการบ่นทำลายหญิงชายไหลทุกข์เป็นสุขดี ข้าคนคนฝ่ายกันไม่มีข้าคนคนฝ่ายกันไม่มีต่างอยู่ดีกินดีแสนดีดาต่างอยู่ดีกินดีแสนดีดา จอมเจ้า กษัตรา ลวงเลียงเคียงบางกับนาง ใน ไพรฟ้า ประชาชี ต่างอยู่ดีกินดี ไม่มีโพยภัย ข้าพเจ้าท้าวแสงอาทิตย์ เวลานี้ ได้ร่วมเรียนเคียงบ่าเคียงไหลกับพระมเหสีพิสมัย แล้วก็ได้ทำหน้าที่ครองบ้านครองเมืองนครแก้วฟ้า มาหลายปีก็ได้รับความสนับสนุนและก็ช่วยเหลือจาก ประชาชนคนในบ้านเมืองนครแก้วฟ้าของข้าพเจ้าเป็นอย่างดี และข้าพเจ้านั้นหวังเหลือเกินว่าจะต้องมีการพัฒนาเมืองแก้วฟ้านี้ ให้เจริญลุกหน้าไปไกล ให้หลายๆเมืองเนี่ยได้เห็นเป็นตัวอย่างก็ว่าได้ แต่ว่าข้าพเจ้าเองนั้นคิดว่าอย่างไรเสียอายุอานามเวลานี้มันก็มากพอสมควรแล้ว แล้วเราเองเนี่ยมีแต่พระธิดาทั้งสองพระองค์ แต่พระโอรสนั้นหามีไม่ ถ้ามีพระโอรส ก็จะต้องมอบหมายให้พระโอรสขึ้นนั่งราชบัลลังก์เป็นกษัตริย์ในขั้นต่อไปอีกด้วย แต่นี่มีแต่พระธิดา ทั้งสองนางครับ แล้วเราเองก็คิดว่า ถ้าจะรอให้พระธิดาทั้งสองทั้งสองนางเนี่ย หาคู่ครองเองหรือว่าเออมีคู่ครองแล้วเนี่ย มันจะยากเหลือเกินมองดูแล้ว คงไม่ทันการ เราเกรงว่าเราอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อไปแล้วเนี่ยมันคงจะลำบากมาภายหลัง ก็อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเรียบร้อยไปเสียก่อน อยากจะให้พระธิดาทั้งสองคนเนี่ย ได้มีคู่ครองแล้วเราจะได้ฝากงานบ้านฝากงานเมืองไว้ด้วย ก็ให้ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลหรือนั่งราชบัลลังก์เป็นกษัตริย์แทนตัวเราไปได้เลย ก็เลยต้องมาพูดมาจาต้องมาปรึกษาหารือกันกับ เอ่อพระมเหสีพิสมัย เออนี่พิสมัยน้องพี่เอ๋ย เจ้าข้าถวายบังคมนะเจ้าค่ะเจริญสุข เวลานี้พี่เองคิดว่า เออมีพระธิดาทั้งสองพระองค์ แต่ว่า ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีคู่ครองหรือมีคนรักสักคนเลย เราหวังจะได้พึ่งพาอาศัย ให้ดูแลกิจการงานบ้านงานเมืองของเราด้วยแต่ว่า พระธิดายังไม่สนอกสนใจในเรื่องเนื้อคู่ มันก็คงจะยากพอสมควร ออกพี่จา อย่างไรเสียเราถือว่า หน้าที่เออที่เราจะต้องแต่งตั้งนั้น มันก็เป็นแต่พระธิดานี่แหละเพราะโอรสไม่มีก็ไม่จำเป็นไม่มีปัญหาเราก็แต่งตั้งพระธิดานี่แหละ แต่ว่าการแต่งตั้งพระธิดามันจะต้องมีคู่ครองเสียก่อน มันจะต้องมี คู่สมรสเสียก่อนถึงจะแต่งตั้งตามตัวบทกฎหมายในบ้านเมืองเราของเราแต่งตั้งไว้ ก็ดูแล้วก็มันไม่ยากนี่จ้ะ เราก็ เออ เรียกเธอมาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จสิ้นเนี่ยเสียก่อน ก็หมายความว่า เรา ให้นางเนี่ย ทำการเสี่ยงพวงมาลัยหาคู่ก็ได้นี่จ๊ะ ทำการเสี่ยงพวงมาลัยหาคู่ ค่ะเออมันก็ดีเหมือนกันนะ ที่ว่านี่ให้ทำการเสี่ยงพวงมาลัยหาคู่นี้ มันก็ดีเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าการเสี่ยงพวงมาลัยนี่มันเลือกไม่ได้ ถ้าเกิดว่า ลูกของเราเห็นพ้องต้องกันกับเราแล้วว่าเสี่ยงทำการเสี่ยงพวงมาลัยมาหาคู่เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าพวงมาลัยพวงนั้นแล้วไปตกในมือชายผู้ง่อยเปรี้ยเสียขาหรือว่าจะตกในมือของคนยากคนจนคนแค้นอนาถา อย่างนี้ มันจะสมพระเกียรติเหรอ พี่จ๋า เรานึกถึงคุณงามความจริงจะดีกว่าว่าความจริงมันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ความจริงคืออะไรจ๊ะ ความจริงก็หมายความว่า ถ้าเราเนี่ยจะให้ลูกว่าลูกพระธิดาของเราต้องการเสี่ยงพวงมาลัยเนี่ย เราจะต้องออกให้เป็นคนเสนาของเราออกไปประกาศลั่นวาจานะจ๊ะ โอ้ ให้ให้คนเสนาของเรา ไปประกาศลั่นวาจาตามที่เราได้บอกให้ แล้วเขาก็ไปประกาศทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างนี้นั่นแหละจ้ะน้องเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าประกาศออกไปเมื่อไหร่ ผู้คนจะต้องแห่กันมามากมายมืดฟ้ามัวดินหน้าท้องพระโรงชัยนี้ พี่ลองคิดอยู่ดีจ้ะ ผู้ที่ง่อยเปรี้ยเสียขาหรือว่าคนที่ เอ่อยากจนข้นแค้นอนาถาก็ไม่จะมีสติปัญญาที่จะมาถึงเนื้อถึงตัวหรือว่าเข้ามาใกล้ๆได้ได้เลยทีเดียว ใช่เธอพูดมาถูกเพราะว่า เมื่อประกาศไปแล้วเนี่ยคนที่ พละกำลังดีหรือว่าแข่งแข่งขาดีเออมือดีอะไรเงี้ยจะต้องเข้ามาอย่างหน้าท้องพระโรงชัยกันอย่างมากมาย จนถึงขนาดผู้ที่เออไม่มีโอกาสที่เข้ามาติดแน่ ใช่แล้วจ้ะน้องเชื่อเหลือเกินว่า ลูกของเราจะได้ได้คนดีมีฝีมือมีสติปัญญา มาเอ่อนำมาของบ้านของเมืองเป็นในขั้นต่อไปเป็นอย่างแน่ เออเขาท่าดี งั้นเดี๋ยวพี่จะเรียก พระธิดาทั้งสองนางเนี่ยเข้ามาหา แล้วจะบอกว่าให้ให้เธอได้ทำการเสี่ยงพวงมาลัยจะดีกว่า ในวันที่เหมาะสมแล้วก็วันดีคือดี ค่ะงั้นน้องจะรอฟังด้วยจ้ะ เอองั้นรอฟังด้วยกันทั้งสองคนว่าพระธิดาทั้งสองพระองค์ จะมีความคิดยังไงหรือจะเห็นพ้องต้องกันกับเราหรือไม่ ค่ะเอองั้นฟังด้วยกันนะได้จ้ะ เออสร้อยสุวรรณและจันทรลูกพ่อ สร้อยสุวรรณจันทรลูกพ่อเอ๋ยลูกอยู่ที่ไหนออกมาหาพ่อเร็วๆลูกมา สร้อยสุวรรณ แม่จันทร จันทรทางนี้นาได้ยินเสียงพระบิดา ร้องเรียกไอ เอ๋ย ตั้งสร้อยสุวรรณ แม่จันทร ตั้งท้องงามอ่อนแม่ไฉไล กำลังเปล่งปลั่งสะพรั่งแท้ กำลังเปล่งปลั่งดูสะพรั่งแท้ นี่ชายใดได้เดียวแล เอ้ยน้ำลายไหล เปล่งปลั่งเอ้ยทั้งสองนาง แม่เอ้ยเปล่งปลั่งเออทั้งสองนาง แม่เอ้ยลอยช่าง กำลังสดใส แต่งเรือนล่างเออเมื่อดังว่า นางแต่งเรือนร่างเหมือนดังว่าแต่งซ้ายแต่งขวา ดูทันสมัย เมื่อแต่งกายเสร็จ สำเร็จดี แต่พอแต่งกายเสร็จสำเร็จดีไม่รีบจอระดีก็จะโดยไว นั้นมาถึงถึงบิดา มารดาไทยยกมือไหว้ กันทั้งสองสวัสดีจ้าคุณพ่อจ้าคุณแม่จ้า เออ ดูที่ลูกพ่อทั้งสอง ไม่มีใครในสวยกว่ากันเลย เพราะว่าสวยเท่าๆกันทั้งคู่ แล้วดูที่เนี่ยโอ้โหแม่พ่อขอเห็นและชื่นอกชื่นใจเพราะลูกของพ่อเนี่ยงดงามอย่างนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนั้นพ่อเนี่ยเท่าชะแก่ชราลงไป ไล่เลียงเคียงกันกับแม่ของเจ้า แต่ว่าอยากจะให้ลูกเนี่ย ได้มีหน้าที่การงานที่ มาบริหารราชการแผ่นดินแทนบิดาและมารดากัน วันนี้แต่งเนื้อแต่งตัวสะโอดสะองงดงามอร่างการเหลือเกินทีเดียว เออนี่สร้อยสุวรรณและจันทรลูกพ่อ
เจ้าค่ะ
เออเวลานี้ พ่อเนี่ยที่เรียกต่อมาวันนี้เนี่ย เออยังไม่รู้ว่าลูกจะเออ พออกพอใจหรือเปล่าเรื่องอะไรครับคุณพ่อคะ พ่อเห็นว่า ลูกของพ่อยังไม่สนอกสนใจในเรื่องเนื้อคู่เลยก็ว่าได้ แล้วก็ยังไม่มีชายหนึ่งชายใดชายใดมานั่งในหัวใจของลูก ค่ะยังไม่มีจ้ะ เออนั่นแหละ แต่ว่าวันนี้เนี่ย พ่อได้ปรึกษาหารือกับแม่ของเจ้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็เห็นพ้องต้องกัน ทีนี้อยู่แต่ลูกทั้งสองนี่แหละจะเห็นพ้องต้องกันหรือไม่ พ่อเองเนี่ยอยากจะพักผ่อน ทั้งจิตใจทั้งร่างกาย อยากจะมอบหมายงานสำคัญสำคัญดูแลไพร่ฟ้าประชาราษฎร์บริหารราชการแผ่นดินเนี่ยให้กับลูกทั้งสองช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแล แต่ทีนี้ว่าพ่อเองเนี่ย เออจะไปบังคับ ให้รักคนนู้นให้แต่งงานกับคนนี้ก็ทำไม่ได้ เลยคุยกันว่าจะให้เจ้าทั้งสองคนเนี่ย ทำการเสี่ยงพวงมาลัยจะดีกว่า ทำการเสี่ยงพวงมาลัยเพื่อหาคู่ใช่ไหมจ๊ะถูกต้องแล้ว เอคุณพ่อมันจะดีหรือจ๊ะ ถ้าหากว่าทำการเสี่ยงพวงมาลัยเพื่อหาคู่ ถ้าเกิดพวงมาลัยพวงนั้นน่ะ ไปตกในมือชายที่ ไม่มีอนาคตเกกมะเลกเกเรที่เล่าเมายาอย่างนี้แล้ว ลูกไม่แย่เลยจ้ะ เชื่อพ่อนะลูกเอ้ยคนแบบนั้นน่ะไม่สามารถเข้ามาใกล้ ได้ได้ได้เลยทีเดียว เมื่อพ่อสั่งให้พลเสนาของพ่อเนี่ยประกาศออกไปแล้ว รับรองว่า ผู้คนคงจะแห่กันมามากมาย น้ำมืดฟ้ามัวดินเป็นอย่างแน่ รับรองได้ คนแบบนั้นคงไม่คงไม่เออเรียกเรียกว่าคงเข้าไม่ติดตรงนั้นเลย ยังไงเลยเจ้าคุณพ่อจ้าถูกต้องแล้ว เจ้าเห็นเป็นยังไงฮะ เออเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณพ่อจ๋าเออ ลูกขอปฏิบัติตามคุณพ่อและคุณแม่ดีกว่า แต่ถ้าหากว่าเห็นพ้องต้องกันแล้ว ลูกทั้งสองก็พร้อมที่ปฏิบัติตาม เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียวจ้า โอ้งั้นแต่แสดงว่าลูกของพ่อนี่ก็พร้อมที่จะจะดำเนินการในเรื่องนี้ ค่ะ ถ้าอย่างนั้น เจ้าคงจะต้อง ได้คนดีมีฝีมือได้คนที่ขอมีสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณช่วยกันคิดช่วยกันอ่านงานบ้านงานเมืองของเราคงจะลื่นหูลื่นตาต่อไปไปอย่างแน่ ค่ะเออแล้วจันทรลูกพ่อว่ายังไงเห็นพ้องต้องกันไหม เออ จันทรก็ตามที่ใส่ทุกวันนี้แหละจ้า จะเอ่อปฏิบัติตามพร้อมกันเลยค่ะ เห็นพ้องต้องกันนะค่ะ งั้นลูกของพ่อเนี่ย ไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวได้เลย เดี๋ยวพ่อเนี่ยจะสั่งไปพลเสนาของพ่อออกประกาศลั่นวาจาหาคนดีมีฝีเอ่อมีสติปัญญาเข้ามาช่วงชิงพวงมาลัยในวันนั้นกันเลยทีเดียว ค่ะเออสร้อยสุวรรณและจันทรลูกแม่ ว่าไงเจ้าคุณแม่จ๋า นี่แม่ขอบอกถ้าก่อนก็แล้วกันที่ลูกที่ก่อนที่ลูกจะเสี่ยงพวงมาลัย คุณแม่จะบอกอะไรจ๊ะ แม่จะบอกเอาไว้ให้ว่าเราเนี่ย เป็นสาวได้ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าจะมีการเสี่ยงพวงมาลัยก็เสี่ยงได้ครั้งเดียวเช่นกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่พวงมาลัยจะหลุดจากมือเราไปเนี่ย ลูกอธิษฐานเสียให้ดีแล้วก็ อธิษฐานให้เอ่อเป็นไปตามคารมของธรรม แล้วก็ แม่เชื่อเหลือเกินว่าการอธิษฐานนี้ พวงมาลัยนั้นจะต้องล่องลอยไปในสู่บรรดาชายผู้ที่มีสติปัญญามีไหวพริบเป็นอย่างแน่ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนฟากฟ้า ให้ช่วยนำพาพวงมาลัยของลูกทั้งสอง ไปสู่ที่สิ่งที่ดีที่งามก็ แค่นั้นแม่แม่ก็พอใจแล้ว จะรับรองได้ลูกจะอธิษฐานก่อนแล้วก็ค่อยเสี่ยงไปเมื่อพวงมาลัยหลุดมือไปแล้วก็คงจะต้อง เออเป็นไปตามบุญไปตามวาสนาหรือไม่ก็เป็นเวรเป็นกรรมแบบนั้นแหละจ้ะ อืมถ้าอย่างนั้นขอให้ลูกฟังแม่นะลูกนะเราเป็นสาวได้ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็เสี่ยงพวงมาลัยก็เสี่ยงได้ครั้งเดียวเหมือนกันเพราะฉะนั้นขอให้ลูกแม่ทั้งสองคนเนี่ย โชคดีกันแล้วกันนะลูกนะเอออย่างนั้นไปพักผ่อนลูกนะแล้วก็เดี๋ยวรอวันดีรอเวลาดีๆแล้วก็เมื่อประชาชนคนใน ที่ฟังการประกาศนี่แห่กันมามากมายนะท้องพระโรงชัย พ่อจะดูว่าเรื่องงามยามดีมันเวลาเท่าไหร่พ่อจะให้ลูกของพ่อนี้ ขึ้นไปชั้นบนที่สูงที่สุดในบ้านเมืองเราแล้วหลังจากนั้นเจ้าก็อธิษฐานพวงมาลัย แล้วอธิษฐานเสร็จเรียบร้อย ก็โยนลงพวงมาลัยไปท่ามกลางฝูงชนที่แห่กันมามากมายนี้ดูเนื้อพวงมาลัยพวงนั้นจะตกอยู่ในมือของใคร ถ้าคนหนึ่งคนใดรับพวงมาลัยของลูกได้ คนนั้นน่ะจะได้มีสิทธิ์ในตัวลูกและจะได้แต่งตั้งเป็นราชบุตรเขยในขั้นต่อไป รับรองได้ เรื่องนี้พ่อคิดว่าคงไม่หนักใจลูกนะไม่เลยจ้ะพ่อจะไม่หนักใจเลยจ้ะลูกพร้อมจะปฏิบัติได้เลยจ้ะถ้างั้นตามสบายแล้วก็รอวันเวลาเรื่องงามยามดีก็แล้วกัน เอวนันทั้งสองไม่ชักช้าด้วยกันนี้เรานาถูกเร็วไว ยกมือสุภาพประกาศลายกมือสุภาพประกาศลาการถอยถอยมา เข้าพักกาย เจ้าพาราประชานีเจ้าพาราประชานีสุขเกษมเปรมปรีเป็นในใน เห็นลูกยิ้มแย้มแก้มใสเห็นลูกยิ้มแย้มแก้มใส พออกหัวใจ เจ้าพารา หันมาบอก พิษสมัยหันมาบอกพิษสมัยแม่ใช้อะไร เข้าพักพายา ตัวพี่จะสั่งเสนาตัวพี่จะสั่งเสนาจะดีกว่าไม่ลำไร นางได้ฟังมาพี่นางได้ฟังมาพี่ยกมือจุลีด้วยทันใด ขยับไปเยือนขึ้นขยานขยับไปเยือนขึ้นขยานมันถอยถอยมาเข้าพักพาย โอ้ เจ้าพาราไม่ชาทีเจ้าพาราไม่ชาที ตรงไปดูที่เสนานาย พระเจ้าพลาหวังเหลือเกินว่า จะให้ลูกของเขาเนี่ยได้ทำการเสี่ยงพวงมาลัยแบบ ที่ ได้เจอเจอชาย ผู้เอางานเอาการหรือขยันขันแข็งมีไหวพริบปฏิภาณ เพื่อจะได้ทำงานช่วยกันบริหารราชการแผ่นดินในบ้านในเมืองนี้ แล้วก็ต่อไปเราจะไปเจอเจอกับใครขอเชิญท่านติดตาม